ให้เต้นได้เหรอ เราหมาย
ค่ะใช่ค่ะ
เราหมาย
ไปถึงเต้นเอ๊ะ
ถึงเต้นในหัวใจอะนะ
เอ
<laughs> ทำไมคุณกระต่ายหึงเหรอคุณกระต่ายหึงเหรอครับฮัลโหล
อะไรนะ
ถึงส่วนใหญ่น้องพิมพ์อ่ะจะให้ทุกเวอร์10 คะแนนอ่ะ แต่ของพี่อาร์ตอ่ะ ให้น้องพิมพ์หมดหัวใจนะ โอเคก็นอนต่อไปแล้วกันนะครับ นอนต่อไปนะ
จบเฉย
<laughs> ให้กำลังใจไง
อืมขอบคุณค่ะ
ครับนอนนอนนอนไปนอนไปตลกมากเลยอ่ะตอนนี้คุณกีคูกำลังหันตูดใส่
<laughs>
<laughs> เห็นกางเกง
หาจุดใส่
หันตูดใส่
นี่แน่นี่แน่
พี่อาร์ตก็ทำ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
แล้วพิมมี่ก็เป็นเหมือนกันนะตอนเนี้ย <laughs>
ใช่ไม่เป็น
พี่อาร์ตก็เป็นเหมือน
เป็นอยู่
เป็น
กันกูก็เป็น
เป็นทั้งตี้อ่ะ
เป็นทั้งที่ นี่พาลอดอุโมงค์ครับผม
<laughs> ว้าวแล้วถ้า
ก็ขอต้อนรับสู่น่านฟ้า
พิมมี่ได้ทำประกันชีวิตไว้ยังพิมมี่
หึ
ไม่นานก็ตายเชื่อเลย
ทำแล้ว
ทำแล้วเหรอ เราจะตายกันไหมเนี่ย
เสียงอะไรวะ
ผมได้ยินเสียงแปลกๆอีกแล้วอ่ะเออ
เสียงอะไรอะ เห็นแย่แล้วเราจะโดนอีกว่าวะคุณฟ้า
โดนอะไร
ไม่แน่
โดนอะไรอ่ะ
เราโดนล็อกเป้าอยู่หรือเปล่า
โดนแน่ๆไม่โดนไม่โดนไม่โดน
คุณโดนยิงร่วง เนี่ยเฮ้ยอุ่นเนี่ยเขาผ่านเราไปแล้วเมื่อกี้
อู้เขาขับเฉียวแล้วเว้ยเขากะจะชนเว้ยเพราะว่าถ้ามันชนแล้วก็ระเบิดอะ
สายการบินทา
ใช่ใช่
สายการบินทาโร่แอร์ไลน์ตายยกลำ <laughs> หาคู่ต่อสู้อ่ะพิมมี่จะได้ยิงได้ อุ้ย ตายยกตี ทานแมวทานแมวทานแมวต้องชอบสิ่งนี้ กี้พูดว่าอะไรนะ พูด น้องพิมพ์พูดว่าอะไรนะ
ฟัง
พูด ใช่เหรอเมื่อกี้ได้ยินอะไรเอาเอาเอานะเอาใช่ไหม
อืมอืม
อ่าโอเคเอาตรงไหนอะเอาตรงนี้เลยปะ
ไม่ใช่
<laughs>
เราคุยกันถึงไหนแล้วนะ
คุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายครับ
ถ้าเรา
เวลาหมดแล้วครับ ต่ออีกกี่ชั่วโมงครับ
อ๋ออันนี้ผมซื้อแล้วครับตรงนี้ ผมซื้อแล้ว
อ๋ออันนี้มันรีสอร์ทคืนละ500นะครับ
ผมซื้อแล้วครับ
อะไรกับเนี่ย อันนี้ก็ได้อะ
พวกคุณก็ไม่เล่นกับผมเลยเนาะผมอุตส่าห์บอกว่าเวลาหมดแล้วนะครับต่ออีกกี่ชั่วโมง โอ้โถเอ้ยไม่เล่นมุกตามเลยคุณไม่เล่นกับผมเลยอ่ะ คุณอยู่อำเภออะไรครับ
ดีใจมากมีคนเรียกชื่อเราถูก
อยู่อำเภอ ไม่รู้ว่ารู้แต่ว่าตำบล
อ๋อไม่รู้จักอำเภอตัวเองได้ไง
ไอ้เหี้ยกูเพ้อเจ้อไปเอง
ไม่รู้สิอำเภออ๋ออำเภอเมืองอำเภอเมือง
อ๋อ อำเภอเมืองที่ว่าห้างเยอะๆนะ
ใช่
ต้องทำยังไงไมค์กูถึงจะดังขึ้นวะเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเราไปหาที่เซ็นทรัลนะ
มากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปหาเธอที่เซ็นทรัลนะ
กูจริง
อ๋อ
ตอนเนี้ย
แล้วทำไมเซ็นทรัล
เอา
แกกินเสียงคนไปแล้ว
อะไรนะ
แล้วจะให้ตอบว่าไงอ่ะ จะให้ตอบว่าไงอ่ะ
คืออะไรวะไม่เข้าใจ
แต่คนอื่นที่พูดคือ
ถ้ามีทำไมต้องไปเซ็นทรัลอยากรู้
ไม่รู้สิก็เซ็นทรัลมีอะไรกินมีที่นั่งเล่นที่อะไรเยอะแยะมั้ง
โอเค
มีหน้าหมาปะ
คือเสียงมันดังมาก
อยากกินเหรอ
อู้โอเคเห็นแล้ว
จาก
ไม่มีอะครับกินเนื้อเราแทนได้ไหมอะ
ใช่นะ
กินเนื้อเราแทนได้ไหมอะ
ดังไป
ไม่อร่อย
รสนิดนึงนิดนึง
อะไรนะครับ
ไม่น่าจะอร่อย
30%
โอ้โห
นิดนึงนิดนึง
ได้กินแล้วจะติดใจ
อะไรนะ
คุณอะไรลุงนะอ่านว่าลุงนะเหรอ รักหน้าเหรอ
แย่มาก
รักหน้าเหรอ
รักเหมือนกันครับ
อ๋ออันนี้ชื่อดักชื่อดักคนอ่านใช่ไหม
ใช่ใช่นายแย่มากนายรู้ตัวปะ
ดักสาวๆให้มาอ่าน
อ๋อ ใครเมื่อกี้ คุณรักเดียวใจเดียวจริงเหรอ
จริงค่ะ
รักผมได้ไหมอะ
ได้ค่ะ
<laughs>
จะเป็นแค่คิดว่าพี่ชาย แค่มองก็รู้ไม่ใช่
คุณลินนอนใหม่
ไม่ได้ครับ คุณอาร์ตม.2
ไม่ผมก็ไปมองหน้าคุณเฉยๆเคยดูหนังผมเคยดูหนัง AV เวลา ผมเคยดูหนัง AV เวลาที่ผู้หญิงมันโดนข่มขืนผู้หญิงมันจะชอบพูดคำว่า ผู้หญิงจะชอบพูดคำว่าย่ามันคืออะไรเหรอ
ก็อาจที่เอาไว้ปลูกในสวนหรือเปล่าพวกหญ้า
หน่วยดูแลยายด้วยนะดูยายเขาดิ้นดูยายเขาดีดไปไหน
ยายมากูดีกว่านี้มา
VRChat ให้ด้วย
ได้เลยครับผมมีค่าจ้างไหมคะเดี๋ยวส่งเลขบัญชีไปให้
อันตรายอันตราย
ไม่มีครับ
อาชญากรข้ามชายแดน
ต้องถึงล้านวิวอะครับถึงจะให้ได้
เอาว่า เดี๋ยวเราไปสมัคร account มาดูให้ถึงล้านวิวนะ
โอ้โหถ้าทำได้อย่างนั้นก็ผมก็คงจะได้ 30,000 นะครับ
เราต้องแบ่งกันด้วยนะ โอ้ยกระตุกเหลือเกิน
เขาถึงจะนับเงินให้
เราไปสมัคร account แล้วก็ไปซื้อคอมเพิ่มแล้วเราก็ซื้อมาเปิดดูอย่างละเครื่องอย่างละเครื่องเลยวะ
โอ้โห คุณหมดค่าคอมคุณก็ <laughs> คุณหมดค่าคอมเกิน 30,000 นะครับดูจากทรง
เหรอ
ใช่ใช่ใช่ เป็นความคิดที่ฉลาดมากครับ
ก็นึกถึงคุณนะ
ใช่เหรอ
ใช่ไหมแบบใช้เงินแก้ปัญหาเพื่อเงิน 30,000
ใช่ใช่ใช่
ถึงแม้ผมกำลัง
ครับ
ทำเรื่องยุ่งยากอะไรเงี้ย
ว่า
ผมมีคำถามครับ
คำถามว่า
ผมหล่อไหม
หล่อครับหล่อ
ผมหล่อไหมครับ
หล่อครับ
แน่นอน
ว้าวหล่อแต่ส่วนสูงมันดูไม่เหมาะกับสาวไทยเท่าไหร่ครับ
สาวไทย
ใช่ส่วนสูงไม่เหมาะกับสาวไทยเท่าไหร่ คือมันยาวเกินอ่ะ
แต่ว่า
ต้องนี่ แบบผมใช่ไหม
แต่ว่าผมเป็นสเปคสาวไทยนะครับผมเป็นสเปคในฝันของสาวไทยเลยนะครับ
โอ้ผมดูจาก
พูดซิสเปคสาวไทยเป็นยังไง
ใช่ลองพูดดูสิ
เนี่ยครับ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
สเปคสาวไทยเนี่ยคือผม
เฮ้ยนี่ก็
ในฝันนะ